พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเอาใจใส่จริงๆท่านจึงเป็นหลักชัยในพระศาสนาได้ ถ้าผู้ใดขยันทำวัดสวดมนต์นั้นแสดงถึงซึ่ง ศรัทธาสมบูรณ์ทุกประการ ศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย สมกับว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิโดยแท้ อันนั้นคือจิตใจสมบูรณ์ ถ้าพูดถึงเรื่องการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยนี้ ยกไว้อันดับหนึ่ง ยกไว้อันดับหนึ่งอยู่ที่ใดก็ตาม จะเป็นผู้ใดใครก็ตามบวชใหม่บวชเก่า ก็ตามว่างั้นเถอะเป็นพระเถระเป็นอนุเถระเป็นมัชฌิมนวกะ ก็ตาม ถ้าผู้ใดเอาใจใส่ในเรื่องการทำวัดสวดมนต์ แสดงถึงซึ่ง จิตใจสมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะเราบวชด้วยพระรัตนตรัย เหมือนกับลูก เคารพพ่อเคารพแม่เรียกว่าลูกที่ดี พ่อแม่แนะนำพร่ำสอนอย่างไร ก็ประพฤติปฏิบัติตามโอวาทของพ่อของแม่ ไปอยู่ที่ใดก็นึกถึงโอวาทนั้น พยายามปฏิบัติ ตามโอวาทที่พ่อแม่แนะนำพร่ำสอน อันนั้นแสดงถึงซึ่ง ลูกที่ดี ความกตัญญูกตเวทีย่อมก่อให้เกิดความเจริญ แก่ชีวิตของผู้เป็นลูก ส่งผลให้ วงตระกูลนั้นเจริญขึ้นตามลำดับข้อนี้ฉันใด เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน สมเด็จพ่อบำเพ็ญบารมีแทบล้มแทบตาย ยอมทุกประการขอให้ได้ซึ่งความพ้นทุกข์ ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจึงยอมทุกสิ่งทุกประการเพื่อชาวโลก ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่เพื่อพระองค์โดยส่วนเดียว อันนี้เพื่อชาวโลกปรารถนาอยากจะช่วยชาวโลก ให้ข้ามห้วงมหรรณพภพสงสาร อยากจะขนสัตว์โลก ออกจากภัย คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ภัยคือการพลัดพราก ภัยคือความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งชาวโลก ย่อมเวียนว่ายตายเกิด ในมหรรณพภพสงสารอยู่เป็นนิจอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดไป ทุกภพทุกชาติ ล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดความทุกข์ ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสมเด็จพ่อจึงยอมทุกประการสร้างบารมี ถ้าเราลองคิดถึงตรงนี้ มันก็น่าคิด ทานามัย การบริจาคทานเสียสละแม้ชีวิตดูดิ ทานะปารมียังไม่พอทานะอุปปารมีทานะปรมัตถปารมี บำเพ็ญทุกประการยอมเสียสละ ดังที่เราท่านทั้งหลายได้เรียนมาได้ศึกษามาอย่างพระเวสสันดร ยอมทุกอย่าง ใครขออะไรให้ทั้งสิ้น กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าขนาดพระเจ้าสุดท้าย นอกจากนั้นเรื่องศีล การรักษาศีลก็เอาคอเป็นประกันเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แม้ชีวิตมันจะตายก็ยอมตาย จะถูกเฆี่ยนจะถูกฆ่าจะถูกทุบ จะทำอย่างไรก็ตามยอมทุกประการรักษาศีล นอกจากนั้นเนกขัมมะ งดเว้นจากกาม ก็บำเพ็ญบารมีจนสมบูรณ์บริบูรณ์ จนรู้ถึงซึ่งกามมันมีโทษมาก เป็นเหตุให้แก่เจ็บป่วยตายเกิดแล้วก็ต้องแก่เจ็บป่วยตายอยู่อย่างนี้เรื่อยไป นอกจากนั้นก็สร้างปัญญา ทั้งสุตตมยปัญญาจิตตมยปัญญาและภาวนามยปัญญา ภาคเพียรพยายามให้เกิดปัญญาเสาะแสวงหาสติปัญญา เกิดภพใดชาติใดก็ตาม ทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท บำเพ็ญถึงขนาดนั้น และนอกจากนั้นความวิริยะอุตสาหะ ความภาคเพียรพยายามทุกประการ แม้จะยากแม้จะลำบากแม้จะหิวแม้จะกระหาย ใช้วิริยะคือความภาคเพียรพยายาม จนสุดความสามารถ ถึงขนาดนั้น ไม่ได้อ้างว่าอะไรต่อมีอะไรมันจะหนาวมันจะร้อนมันจะหิวมันจะกระหายไม่เกี่ยว ความภาคเพียรพยายาม สมเด็จพ่อของพวกเราบำเพ็ญถึงขนาดนั้น และนอกจากนั้นความอดความทน ทั้งอดด้วยทนด้วย ทั้งอดทั้งทน เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ภายนอกภายในว่างั้นเถอะอดทน อดทนต่อกิเลสในอันดับหนึ่ง แม้มันจะเกิดความไม่พอใจขนาดไหนก็อดทนจะไม่ให้มันล่วงออกมาทางปากทาง ตาทางมือทางเท้าอะไรต่างๆ อดทน ดูสิ กว่าจะได้มาเป็น พระบรมครูศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของชาวโลก นอกจากนั้นความจริง เหมือนเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ตั้งใจบวชเพื่อสละ กิเลสความหมายนะครับ ตามแบบ ถ้าบวชแบบมหานิกายสัจฉิกรณัตถายะเอตังกาสาวังกเหตวา เป็นต้น บวชเพื่อ รู้แจ้งแทงตลอด บวชเพื่อความพ้นทุกข์สรุปลงสั้นๆสัพพทุกขานิสรณนิพพานะดูดิ สัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสวังกเหตวานถือผ้าประคองผ้า ประกาศสัจจะว่าจะบวชเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อพระนิพพาน ไม่ใช่เรื่องบวชเล่นนะ นี่เพราะฉะนั้นสัจจะ ต้อง ปฏิบัติให้มันสมบูรณ์เราจะตั้งใจปฏิบัติ ทำวัดเช้าทำวัดเย็น บิณฑบาตกวาดตา ทำกิจวัตรอะไรต่างๆการศึกษาเล่าเรียน การภาคเพียรประพฤติปฏิบัติเป็นต้น ทำให้มันสมบูรณ์เถอะ และนอกจากนั้น อธิษฐาน บารมี หนักแน่น มั่นคง สิ่งใดที่มันมีประโยชน์จะไม่ท้อแท้หดหู่ จิตมันจะต้อง เข้มแข็ง เหมือนกันกับนักมวยผู้มีความกล้าหาญนักรบผู้มีความกล้าหาญ ไม่สะทกสะท้านกับศัตรูหมู่มารใดๆตั้งจิตตั้งใจไว้ชนะ อย่างเดียว อันนี้อธิษฐานไว้ในจิตในใจสิ่งใดเป็นความดีข้าพเจ้าจะทำ ข้าพเจ้าจะพูดจะปฏิบัติในสิ่งนั้นๆให้มันหนักแน่นเอาคอเป็นประกันในชีวิตเป็นเดิมพันเลย และนอกจากนั้นความไม่โกรธ ความไม่ขุ่นเคือง ความไม่มุ่งร้าย ความไม่คิดให้ร้ายใคร เมตตาธรรม เราสร้างความดีทุกอย่างนี้ เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นโดยเมตตาเอื้ออารี ไม่ขุ่นเคืองใครไม่โกรธใครไม่ด่าใครไม่ว่าร้ายใคร เจริญเมตตาโดยส่วนเดียว เราทำอย่างนี้เดินโยกมนั่งภาวนาศึกษาเล่าเรียน ปัดกวาดเช็ดถูอะไรต่างๆก็ตามทำหน้าที่ด้วย ความเมตตาเอื้ออารีต่อกัน เราทำงานอันนี้แบ่งเบาภาระคนนั้น อย่างเรากวาดตานี่แบ่งเบาภาระ ซึ่งกันและกันบิณฑบาตก็เพื่อ เอามาฉันด้วยแล้วก็เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แก่ ครูบาอาจารย์ที่จำเป็นหลวงปู่หลวงตาแม่ชีแม่พราหมณ์ไม่ได้ออกไปบิณฑบาต เมตตาเอื้ออารี ให้มันสมบูรณ์อยู่ในจิต พูดสรุปสั้นๆกับเราทำทุกอย่างเพื่อ เอื้อเฟื้อเกื้อกูล แก่กันและกัน ให้เกิดประโยชน์ แก่ตนเองแก่สังคมโลก นี่ไม่ได้คิดอย่างอื่น สุดท้าย พยายามไม่เป็นทุกข์กับใครในโลก วางจิตให้พอเหมาะพอควร วางจิตให้อยู่กลางกลาง ไม่หลงรักใครไม่หลงเกลียดใคร ไม่รักไม่ชัง อยู่กลางกลาง จิตมันจะได้อยู่ด้วย สติด้วยปัญญา อยู่ด้วยความสุขสงบเย็นอาศัยบารมีธรรมทั้งนั้นครับ นี่เพราะฉะนั้น เราทุกรูปทุกนามอยู่ด้วยกัน พยายามใช้หลักบารมีนั้น เอามาเป็นข้อปฏิบัติบำเพ็ญบารมีข้อใดก็ตาม นึกในใจนิพพานะปัจจโยโหตุเพื่อความพ้นทุกข์ อันนี้เรียกว่าปัญญาเป็นเช่นนั้น เมื่อเราบำเพ็ญบารมีสมบูรณ์บริบูรณ์ สมบูรณ์บริบูรณ์ เรามีโอกาสเข้าถึงซึ่งพระนิพพานแน่นอน นี่เพราะฉะนั้นจึงขอปรารภครูบาอาจารย์ที่ อยู่กรรมก็ตามไม่ได้เข้ากรรมก็ตาม สร้างประโยชน์เถอะ มันจะประทับใจ อยู่ที่ใดก็ตาม ทำประโยชน์ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนั้นคือ ธรรมะ ก่อนพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน นี่เพราะฉะนั้นจึงขอปรารภ สุขาสังฆสาสามัคคีสมเด็จพ่อตรัส ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ทำให้เกิดสุข อันนี้พุทธพจน์ เราก็พยายามเอาใจใส่ตรงนั้นให้มากๆพระพุทธพจน์พุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร เราฟังแล้วก็ดีอ่านแล้วก็ดีศึกษามาแล้วก็ดี เอาใจใส่ตรงนั้น เพราะเป็น สมเด็จพ่อตรัสไว้ เด้ออันนี้พยายาม ครับ ในการปกครองและจะไปนอกวัดอะไรต่างๆก็ให้เป็นความระเบียบเรียบร้อยครับ แต่ออกไปข้างนอกอะไรต่างๆก็เรียบร้อยครับ ไม่จำเป็นเราก็อยู่ภายในวัด ครับอย่างวันนั้นแม่ชีจะไปตลาดตอนเย็น หลวงตาเลยว่าที่ไปยังแม่ชี ไปตลาดไปซื้อของมาใส่บาตรพะนะ ยามมื้อแลง อันนี้ไม่เหมาะโดยประการทั้งปวง โยมเขาบ่จักบ่เสียมาใส่บาตรก็ที่ว่าซื้อไปหาอาหารมากินข้าวแลง มันต้องคิด จะไปที่ใดๆก็ตามมันต้องรู้ว่ามันเหมาะไม่เหมาะเวลาเป็นเวลา อะไรต่างๆครับ หลวงตาแล้วกลับไม่ต้องไปว่าสันไปฝ่าวกลับ <laughs> เขาจะว่าแม่ชีไปตลาดเนี่ยมือแรงมันแปลวมะแปลวอีหยังไว้ว่าสันว่า แม่ชีวัดใดนี่วัดเก่าคนสิวัน แห้งถามดีก็ดอนนี่บ่แม่นธรรมดาเรื่องพวกนี้ มันต้องระมัดระวังพระเจ้าประสงค์เราก็เหมือนกัน บางเถื่อยางไปพูนไปตลาด พระวัดใดเขาจะว่าวัดบ้านเก่าบ่เพิ่นว่า เห็นบ่ เขาก็บ่จักว่าเฮาจำเป็นอีหยังครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการปกครอง อื่นๆก็เหมือนกันครับเด้อ อันนี้ฝากไว้พูดรวมๆนะ สองการศึกษาครับ พระภิกษุสามเณรทุกรูปเมื่อบวชเข้ามาแล้วต้องเรียนธรรมเรียนวินัย อันนี้ต้องนะ ระเบียบของมหาเถรสมาคม ผู้ใดยังไม่ได้นักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโทนักธรรมชั้นเอก ต้องเรียนครับ ครับมันมีปัญหาหลายบอนอยู่ครับ เพราะอายุพรรษาสมควรอย่างต่างๆเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือมันก็แต่งตั้งเป็นอย่างก็บ่ได้ มาแล้วจะมาเรียนเอาน้ำหลังบางลูก แต่นี่มันผิดระเบียบของมหาเถรสมาคม ต้องเรียนสอบได้ไม่ได้ไม่เป็นไรต้องเรียนครับ อันนี้จำหลักไว้นะ ต้องปฏิบัติตามครับ เป็นระเบียบจริงๆครับย้ำ เนอใครยังไม่ได้นักธรรมชั้นตรี ก็เตรียมเลยครับ เนออันนี้ฝาก ครูบาอาจารย์มัน คุยกันเรียบร้อยซะแล้วกัน ดำเนินการซะเลยแบ่งนักธรรมชั้นตรีใครจะดูแล วิชาพุทธประวัติวิชาธรรมะวิชา พุทธะ แบบพุทธธรรมะ วินัยกทูสารพิธีครับ เนอ อันนี้การศึกษาครับ ส่วนศึกษาบาลีอะไรต่างๆก็พิจารณาตามสมควร ครับ ดูแลให้เรียบร้อย ครับ แต่การเผยแผ่ ครับการเผยแผ่ ถ้าเผยแผ่ภายในวัด ก็อยู่ด้วยความเรียบร้อยตามพระธรรมวินัยนี้แหละ ไม่ว่าการ เดินโยกมนั่งภาวนาศึกษา ข้อวัดปฏิบัติอื่นๆครับ กายสงบวาจาสงบนั้นคือการเผยแผ่ ครับ ในการเผยแผ่ภายในวัดอยู่ด้วยความเรียบร้อยอยู่ด้วย ตามพระธรรมวินัยอยู่ด้วยกัน <coughs> ครับ การเผยแผ่ภายนอกออกจากนอกวัดไปความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ อันนั้นก็การเผยแผ่การพูดธรรมะอะไรต่างๆก็เป็นการเผยแผ่ จิตใจสงบเย็นไม่ขุ่นเคืองนั้นก็การเผยแผ่ เพราะนั้นการเหตุมันสมบูรณ์บริบูรณ์นั้นเป็นบุญร่วมกันครับ เพราะนั้นก็ขอปรารภไว้เพียงเท่านี้